สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคน แอดมินพลอยกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้ว วันนี้แอดมินมีหนังสือดีๆมาแนะนำกันค่ะ หนังสือที่แอดมินจะพูดถึงในวันนี้คือ การจัดการความเสี่ยงและภาวะวิกฤติ โดยคุณแลรี่ บาตัน ที่จะนำเราสำรวจโลกของการบริหารความเสี่ยงในธุรกิจค่ะ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก เพราะมันจะช่วยให้เรารู้จักการป้องกันและจัดการกับวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับเรื่องราวในหนังสือนี้ เน้นไปที่การเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงและการทราบถึงสถานการณ์วิกฤต ซึ่งมีหลากหลายบทที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น ตั้งแต่การตรวจสอบความเสี่ยง การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง รวมไปถึงการเตรียมแผนสำรอง เพื่อให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ เราจะมาดูสถานการณ์สมมุติในธุรกิจเพื่อเข้าใจความสำคัญของการจัดการความเสี่ยงกันค่ะ สมมุติว่าแอดมินพลอยเป็นผู้จัดการในบริษัทหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวสินค้าใหม่ แต่ในช่วงใกล้เปิดตัว กลับมีกระแสข่าวที่อาจทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหายอย่างรุนแรง แอดมินต้องประชุมกับทีมงานและวางแผนเพื่อรับมือสถานการณ์นี้ค่ะ ทุกคนต่างวิตกกังวล แต่แอดมินได้ยกตัวอย่างจากหนังสือว่าเราต้องรู้จักควบคุมขอบเขตของวิกฤต ต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้บานปลายค่ะ ไม่ว่าต้องเป็นอุปสรรคเพียงใด เราจะต้องมีแผนรับมือที่ชัดเจน แอดมินพูดไม่ให้ทีมงานตกใจ และลองชี้ให้เห็นว่าเราควรสร้างช่องทางให้ลูกค้าได้สื่อสารกับเราตลอดเวลา เพื่อให้พวกเขารู้ว่าเรากำลังทำงานแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ ในช่วงเวลานั้นอารมณ์และความรู้สึกของทีมงานค่อยๆดีขึ้น และกลับมาทำงานกันอย่างมุ่งมั่นอีกครั้งค่ะ เมื่อได้ผ่านบทสนทนานั้นไปแล้ว ทีมงานรู้สึกว่าการจัดการความเสี่ยงนั้นสำคัญมาก และสามารถลดผลกระทบจากวิกฤตได้จริงค่ะ แค่เรามีกรอบการทำงานและการสื่อสารที่ชัดเจน ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นของหนังสือนี้คือจะให้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เราได้ศึกษาและเข้าใจได้ดีขึ้นค่ะ ตัวละครในหนังสือก็ชัดเจน มีพัฒนาการที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมิน แอดมินชอบการนำเสนอของเล่มนี้มาก เนื้อหาเข้าใจง่าย ซึ่งเหมาะสำหรับทุกคนที่สนใจหรือต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงค่ะ แต่ถ้าให้แอดมินพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบ อาจจะมีบางบทที่ดูน่าเบื่อไปนิด แต่ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับการทำความเข้าใจค่ะ มั่นใจได้เลยว่าเล่มนี้เหมาะกับทุกคนที่ต้องเผชิญวิกฤต สุดท้ายนี้ถ้าหากทุกคนสนใจหนังสือเล่มนี้ แอดมินขอเชิญชวนให้ไปอ่านกันนะคะ รับรองว่าจะได้ความรู้และแนวทางไปใช้จริงค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็น และติดตามช่อง Admin Ploy ให้เต็มที่นะคะ หนังสือเล่มนี้มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างคลิป สามารถเข้าไปติดตามได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ